ก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับมาท่านผู้ชม Soccer Striker สามพันห้าต่อมาจอง Legend ในช่องของมะขามเปียกตอนนี้อยู่กับ แอด พี ทู บี วัน นะฮะผมหรือ แอด พี คนเดิม มาท่านผู้ชม มา ขอกันเลยแล้วกันวันนี้ขอ big win สักห้าพันมาท่านผู้ชมมันจะขึ้นไปได้สักกี่น้ำกี่ตา เดี๋ยวรอดูเลยมาเบ็ดยี่ห้าก็เอาเรื่องได้ ก็ big win เน้นๆแรงๆเดี๋ยวบอกไว้เลยว่าได้รู้จักคนสุดๆแบบแอด แอดบอกไว้เลยว่าแอดสุดจัดสไตล์การเล่นแบบสุดจริง ระเบิดเถิบเถิบไปเลย แต่มันได้รู้จักแอด วัน ทู บี ทู มาเพื่อน โอเค โอเค อื้อหือ โดนยับยับ เจ็บเจ็บ อือหือ กดแคทเอาท์ไม่ได้สักตาเลยนะผู้ชม มันไม่ไปที่ระดับเจ็ดระดับแปดอะ แอดก็ไม่อยากกดท่านผู้ชมมันได้น้อยเนาะ เชื่อปะล่ะ เพราะมันได้น้อยไง เราถึงไม่ไม่อยากไปอะ โอเค เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อย คือมาท่านผู้ชม หืม มา ขอแน่นๆได้ปะ โอ้โห โดนกูกำเนิดซะอีก ชึบ หืม โอเค ไปสี่ได้ มันไปได้แค่นี้แหละ เดายังไงมันก็ไม่ค่อยถูกทางอ่ะท่านผู้ชม มันเหลี่ยม soccer striker โอ้ย ขึ้นระดับหกได้ เราก็เลือกซ้ายตลอด ขวามั่ง นั่นไง ลูกนี้ซ้ายอยู่ตลอดจน จนถึงมันหมดเลยอ่ะ มา เออ ขอห้าพันดี ห้าพันดีเพื่อน ห้าพันแบบสวยๆอะ มา อือหือ bet สามสิบอือหือ โอ้ย ไปไม่รอดแล้วคุณผู้ชม หมดไปห้าร้อยละ ไม่ไหว